สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel นาฬิกานานาสาระ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัว MBG COMEX VINTAGE ตัวนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกงี้ครับว่าตอนที่เปิดจองเรือนนี้คือทางค่าย MBG ชื่อ m a l e Bava Gente ไม่ได้เปิดจองแบบปกตินะครับ ก็คือเปิดจองแบบเหมือนกับว่าลงหน้าปัดให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวลงชื่อไว้แล้วกันประมาณนี้นะครับ พอทำการเปิดจองปุ๊บก็คือปิดปั๊บเลยก็คือทำแค่ limited แค่ 20 เรือนเท่านั้นนะครับ จริงๆ เรือนนี้มีความพิเศษที่ว่ามันทำย้อนยุคเป็นลักษณะเหมือนนาฬิกาวินเทจคือย้อนไปนะครับ ก็คือว่า มันมีที่มาอย่างนี้ครับว่าตัว COMEX เป็นสถาบันที่ดำน้ำชื่อดังระดับโลกจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งก่อตั้งประมาณปี 1961 นะ ซึ่งตอนนั้นน่ะตัว COMEX เองนะครับก็คือเอาไว้ค้นหาพวกเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านเชิงลึกทางด้านทะเลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขุดเจาะน้ำมัน รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับทางด้านข้อมูลทางเชิงวิทยาศาสตร์ทำให้ COMEX เนี่ยนะครับมีชื่อเสียงทางนี้มากๆหนึ่งแล้วต้องการนาฬิกาที่สามารถดำน้ำได้ ซึ่งช่วงนั้นนะครับผมบอกว่าจะมีนาฬิกาคือแบรนด์หนึ่งก็คือทาง Rolex ซึ่ง Rolex เนี่ย เป็นแบรนด์ที่ดังมากๆในการทำนาฬิกาดำน้ำนะ ทาง COMEX ก็ร่วมกับทาง Rolex นะครับทำออกมาเป็น Rolex COMEX รุ่น 5514 ตอนนั้นนะครับ ตัวนี้ทำให้กับนักดำน้ำที่อยู่ในภายใต้ของทางสถาบัน COMEX นะครับใช้ ซึ่งสภาพการใช้งานของทุกท่านเนี่ยนะครับ ก็คือว่ามีการใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้ซื้อมาเก็บนะครับ สภาพในมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ปีคริสตศักราช 2020 เนี่ย สภาพก็คือมีทางการใช้งานไปแล้วนะกลายเป็นของ second hand ไปนะครับ ซึ่งราคาซื้อขายต่อกันในตลาดต้องบอกว่า แพงมากๆเลยนะครับ บางเรือนเนี่ยคือถึง 150,000 เหรียญสหรัฐ แต่ขั้นต่ำๆที่เราเห็นก็คือประมาณ 100,000 เหรียญขึ้นไปนะครับ ซึ่งความหายากก็ถือว่าหายากจริงๆนะ ต้องบอกว่าตัว MBG นะครับก็คือคงไม่ได้เกี่ยวข้องจุดนั้น แต่ว่าเรามีการทำ VINTAGE คือย้อนยุคไป ซึ่งมาดูกันนะครับ ก็คือตัวเรือนเนี่ยนะครับทำจาก stainless steel นะมีการขัดเงานะครับ ตรงนี้ลักษณะก็คือตัวเรือนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความบางก็เหมือนรุ่น Submariner ของทาง Rolex เหมือนกัน ที่มีความแตกต่างก็คือในส่วนของตัวกระจกนะครับ กระจกเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวอะคริลิกนะครับ ซึ่งจะไปเหมือนกับตัวยุคอดีตนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะวิทยาการยังไม่ทำถึงขั้นถึงตัวทำ sapphire ได้ก็คือทำเป็นตัวอะคริลิกมาจะสังเกตได้ว่ามันนูนมากๆเห็นไหมครับนูนเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันไม่มีวันที่ข้อดีของเรือนนี้นะครับ ก็คือทาง MBG ทำออกมาเนี่ยต้องการให้ใส่ง่ายนะครับ ใส่ง่ายก็คือสามารถตั้งแค่เวลาอย่างเดียวเลย จุดเด่นนะครับ ก็คือตัวหน้าปัดเป็นสีดำสนิทนะครับ สะท้อนแสงไหมก็ไม่ได้สะท้อนแสงเลยนะครับ ก็ด้านๆเลยนะครับ มีโลโก้ตัว Mare Brava Gente ที่สกรีนเป็นสีขาว พร้อมกับตัว COMEX นะครับ พื้นสีแดงตัวหนังสือสีขาวนะว่า ตัวเนี้ยดำน้ำลึกได้ถึง 200 เมตร หรือ 660 ฟุตนะครับ เป็น professional ตัวพรายน้ำนะครับ หรือตัว lume นะครับ พิเศษมากๆนะครับ คือจะนูนมากนะครับ คือเฉพาะพรายน้ำอย่างเดียวเนี่ย layer อยู่ประมาณ 20 ชั้น อยากให้ดูนะครับว่า มันนูนมากๆเลย ส่วนตัว อะคริลิกที่ผมบอกนะครับ มันนูนลักษณะเป็นโดมเลยนะครับ และโดมสูงมากเลย นะ มาดูตัวนี้ครับ case size นะครับ case size ตัวนี้ประมาณ 39 นะครับ ความหนานะครับ อยู่ที่ 16 มิล lug to lug 47.4 มิลลิเมตรนะครับ lug size อยู่ที่ 20 มิล ตัว caliber นะครับที่อยู่ในตัวเรือนนี้นะครับ ก็เป็นตัว MH35 Automatic Japan นะครับ ก็คือเป็นมาจากทางไซโก้เหมือนกันนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ แล้วอะไรก็มีเยอะมากเลย ตอนที่เรารับตัวนี้มานะครับ ต้องบอกว่า มาดูที่กล่องนะ กล่องตัวเนี้ยจะมีกล่องนี้ครับ กล่องเป็นกล่องลักษณะเป็น Traveler Box นะครับ เปิดมาเนี่ยก็จะมีตัวโฟมนะครับ ตัวล็อกนาฬิกาอยู่ แล้วก็ตัวนี้ผมเรือนนี้ผมได้ตัดข้อเรียบร้อยแล้วนะ ออกมา 2 ข้อนะครับ ที่สำคัญครับ มีตัวนี้ครับ Dog Tag Dog Tag ตัวนี้ ที่แถมมาด้วยนะครับ กับตัวนี้คือจะพิมพ์คำว่าตัวเลเซอร์มานะครับ Mare Brava Gente COMEX VINTAGE นะครับ MBG ตัวนี้ผลิตอยู่ที่ 20 เรือนนะครับ เป็น Limited Edition เรือนนี้เป็นเรือนที่ 2 นะ ก็เลยเป็น 02/20 ปี 2020 นี้เลย ต้องบอกว่าตัว Dog Tag นะครับ เริ่มต้นสมัยก่อนผมอยากเล่าประวัตินิดนึงครับ Dog Tag เนี่ยก็คือเกิดจากตอนนั้นเป็นสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกานะครับ ประมาณปีคริสตศักราช 1860 นะครับ ซึ่งช่วงนั้นน่ะ ประชาชนกับทหารนะครับ มีการล้มตายนะเป็นจำนวนมาก ไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับ ว่าแต่ละคนที่เสียชีวิตไปอยู่ไหน รวมถึงพอเจอศพแล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าศพนี้เป็นของใคร ไม่สามารถเอานำศพเนี่ยนะครับ ไปทำฌาปนกิจ ตามศาสนาได้นะครับ ก็เลยเกิดขึ้นมาว่าจะต้องทำยังไงดี ก็คือตอนปี 1899 Dog Tag นะครับ ก็ได้กำเนิดขึ้นมาจริงๆนะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อทุกๆหน่วย แต่ว่า Dog Tag สมัยก่อนเป็นป้ายวงกลมนะฮะ ระบุชื่อหน่วยรบนะครับ แล้วก็บอกระบุชื่อของคนนะครับ ว่านายทหารนี้นายนี้ชื่ออะไร จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ก็คือทางหน่วยรบต่างๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากตัว Dog Tag เนี่ยนะครับ มาเป็นลักษณะ เหมือนตัวปัจจุบันก็คือมีเป็นป้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกสร้อยนะครับเป็นโซ่นะครับ ห้อยกับตัว ทหารทุกๆนายนะครับ เพื่อได้ระบุตัวตนของคนคนนั้นรวมถึงระบุชื่อนายทหารที่นั้น แล้วก็มีพวกกรุ๊ปเลือดนะครับ เวลาเกิด สงครามจริงขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนั้นที่เกิดทหารบาดเจ็บสามารถที่จะให้เลือดได้ทันที เพราะส่วนใหญ่ที่ทหารจะเสียชีวิตก็เกิดจากการที่ว่าเสียเลือดมากในระหว่างรบนะครับ ก็คือทำให้ช็อกหมดสติแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ ทาง MBG เนี่ยก็คือทำลักษณะตัวนี้มานะครับ เป็น dog tag มาอย่างนี้ ผมก็มองว่าโอ้มันก็ดูดีนะครับ มันก็ดูวินเทจมากๆเลยนะ กลับมาดูที่ตัวเรือนนะครับ ก็คือตัวสายทำจาก stainless steel นะส่วน end link ตัวนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะ end link แบบไม่ได้ end link ตันนะครับ ไม่ใช่ solid end link ก็คือเป็นลักษณะเป็นเหล็กบานพับอย่างนี้มา แต่ในส่วนของตัวข้อต่างๆของสายนะครับ ก็เป็นแบบตันประมาณนี้ มาดูตัว buckle นะครับ ก็คือ buckle เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ สไตล์ แบบ VINTAGE เลยนะครับ ก็คือลายเดียวกับตัวสายนี้ แล้วก็มีตัว สามารถปรับตรงนี้ได้ ส่วนตัว Micro Adjust นะครับ คือจากตรงนี้นะครับ ถ้านับจริงๆที่มีอยู่ประมาณ 8 รู จากตรงนี้นะ 8 รูเนี่ย แต่จริงๆ ถ้าเรา ตัดสายใส่จริงๆนะ Micro Adjust ที่เกิดขึ้น จะอยู่ที่ประมาณแค่ 5 รูสุดท้ายนี้เท่านั้น คือมันจะมีตรงจำเป็นต้องมีตรงนี้ข้อไว้หลบนะครับ เพื่อที่ใส่ตรงนี้ ด้านในของ buckle นะอันนี้ก็คือเป็นสายลักษณะล็อกตรงนี้ไปแล้วก็กดล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนตัว buckle ตัวนี้ก็จะมีโลโก้เป็นหัวหมูของสไตล์ MBG นะครับ มาดูตัว case back ด้านหลังนะ case back เนี่ยเป็นตัวพิเศษนิดนึงครับ ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัว ครบรอบ 5 ปีของตัว กลุ่มของ MBG นะครับ ที่ทำนาฬิกาออกมาหลากหลายรุ่นมากเลยนะฮะ สังเกตว่าจะมี เขียนคำว่า Mare Brava Gente แล้วก็มี Established 2015 COMEX VINTAGE อันนี้เป็นเบอร์ 02/20 นะ ก็จะมีตรงนี้บอกบ่งบอกหมดเลย คือเท่าที่ดูงานนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าผม ติดตรงนี้นึงว่าตัวสายนะครับ สายเนี่ยมันจะค่อนข้างยาว สามารถตัดข้อได้แค่ประมาณ 2 ข้อเท่านั้น แต่ว่าเผอิญว่าผมเนี่ยข้อมือใหญ่ประมาณ 7.25 นิ้วนะครับ ก็เลยสามารถตัดสายแค่ 2 ข้อนี้แล้วยังสามารถใส่ได้ แต่ถ้าเกิดคนข้อมือเล็กกว่านี้นะครับ เข้าใจว่าจะต้องเปลี่ยนสายเป็นสายประเภทพวกสายหนังก็ดีหรือเป็นสายยางซิลิโคน ซึ่งหาได้ในตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ อ๋อสิ่งหนึ่งถึงบ่งบอกลืมบอกไปนะครับว่าในส่วนของตัวเม็ดมะยมตรงนี้นะครับ ก็จะมีคือลักษณะเป็นเหมือนเลเซอร์นะครับ เป็นเลเซอร์ MBG เหมือนกัน ตัว แม่ประยมเนี่ยใหญ่เป็นพิเศษนะครับ พร้อมกับตัว crown guard ตรงจุดนี้ อันนี้screw down crown นะครับ ตัวนี้ไม่มีวันที่นะ ก็สามารถดึงออกมาล็อกหนึ่งนะครับ ก็คือล็อกที่2เลยนะครับ ก็คือสามารถปรับตั้งเวลาได้ปกติเลย งานถือว่าสวยงามนะครับ ในขณะที่เราเข้าที่มืดนะครับ ตัว lume เนี่ยก็สว่างวาบขึ้นมาแล้วครับ ในสไตล์นาฬิกาดำน้ำตัวนี้ต้องบอกงี้ครับว่าเป็นตัว Super LumiNova ซึ่งทำ layer ซ้อนมันชั้นๆนะก็ให้หนาขึ้น จะเก็บสะสมพลังงานได้มากขึ้นนั่นหมายว่ามันจะสว่างได้นานกว่าปกติ เดี๋ยว ลองดูขึ้นข้อนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ข้อมือของผมนี่ขนาดอยู่ที่ 7.25 นิ้วนะครับ เมื่อใส่ตัว MBG COMEX VINTAGE นะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ ดูด้านข้างนะครับ ให้ดูเลยครับของความนูนของตัวอะคริลิกนะครับ สวยงามนะครับ ผมว่าตัวเนี้ยมันดูแบบวินเทจจริงๆเลย แล้วก็ตัว bezel ที่เขาออกแบบมานะครับ ก็คือเป็นลักษณะเป็นฟิล์มเลย คือเป็น fade film นะครับ ก็คือเขาทำให้มันเก่ามาเลยนะครับ แต่ว่าตัว Med Ultra เนี่ยก็ยังคงอยู่นะ แต่ถ้าเป็นนาฬิการุ่นเก่าๆ อย่างที่ผมบอกไปแต่เบื้องต้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดใช้งานจริงๆนะครับ Med Ultra อาจจะหายไปแล้วนะครับบางเรือนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับ Channel เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ